อ๋อ วันนี้จะมาเล่าค่าวน้ำต๋าเมียหลวงครับเนาะ แต่งโดยสัวตุ๊เจ้าบุญต้อม ปัญญาวชิโรเนาะ อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง นามปากกาเปิ้นก็เสน่ห์กาหลงครับเนาะ ค่าวน้ำต๋าเมียหลวงไหลย้อยปกปก <laughs>
แสนโศกาน้ำต๋าอาบย้อย ผัวแป๋งกู้ฮ้อย เล่นจู้นอกใจ๋ ตึงบ่อาลัยเมียแป๋งลูกเต้า อยู่กิ๋นกั๋นมาได้หลายปี๋เข้า จ๋นมีพยานลูกฮัก ผัวทำเสียสี คนยายเล่าจัก ผู้ดีเปิดหน้าอายคน จาวบ้านเล่าซ้าว คนป่าวสนสน เฮาก้ายหน้าเดิน บุยปากตวยก้น พ่องเกิงมือหงาย บังปากสาบเอิ้น ว่าผัวมึงเลิงเล่นจู้ ได้ยินเต๋มหู ใจ๋เฮาบ่ฮู้ ใจ๋เฮาบ่ฮู้ อุ้มกีบลูกน้อยยอยัน น้ำต๋าไหลย้อย น้อยใจ๋เหมือนกั๋น ผัวทรยัน เมียตันใจ๋ตอน กึ๊ดฮอดฮักกั๋น ปันกิ๋นปันป้อน มีความอาวรณ์เก่าเก่า เมียสายใจ๋ นึ่งข้าวเมื่อเจ๊า ผัวก็ลุกเฝ้าตวยแยง เมียตำน้ำพริก เมียตั้งหม้อแก๋ง นั่งเหมาะปิ๊งแป๋ง ว่าต๋าย ว่าต๋ายแตนใด อยู่มาหลายปี๋ จ๋นมีลูกอ้าย สืบสายเครือวงศ์พร้อมพัก ลูก 2 ขวบป๋าย ก๋ำลังน่าฮัก หมอกหัดย่างได้เตียวก๋าน ป้อเจ้านี่แหละ มีหลายประก๋าน ปากจ๋าหุนหาน แอ่วเซาะสอดสู้ เมียตักถามหยัง ตึงบ่ใค่อู้ ถามกำได้กำเต้านั้น ลูกน้อยฮ้องหา นั่งตักป้อจั้น บ่เบน บ่เบนหน้าสู่ลูกย้อย เขไปหาแม่ บ่อู้บ่ฝอย ปากว่าลอยๆ ลงเฮือนจังกัง ว่าธุระก๋าน แป๋งกำว่าอ้าง บ่เว้นบ่วาง สะปะเยียะแลงแป๋งกิ๋น ใจ๋ญิงบ่ละ ขันโตกขันข้าวหมองดาย ปากด่ากำฮ้อน อู้บ่ถูกใจ๋ เมียหาเงินไถ เอาไหนมาหื้อ จ่มผิดจ่มเถียง แป๋งกำด่าดื้อ แต่งหนีลงเฮือนก็เยียะ เมียก็ตุ๊กใจ๋ แต่งเย็นใจ๋พระ ผัวซ้ำด่าหน้าเจ็บแก๊น นั่งไห้กอดลูก ตุ๊กใจ๋เหลือแสน เข้างายต๋อนแอม เข้างายต๋อนแอม กับน้ำต๋าไห้ คนเขาเล่ากั๋น สุดเหนือสุดใต้ แสนโศกดวงไทยเต้าฟ้า เว้เจ้าลูกเหย ป้อมีแม่น้า มาละลูกหล้าหมองดาย เลือดคนกั๋วน้ำ ไปมีตี้ไหน เปิ้นมาตัดใย มีใหม่ย้ายบ้าน วิบากกรรมยัง ตวยมาสอดดัน ผัวมาตัดบันทิ้งละ จะหาอันใด เปิ้งใผก็จะ บ่มีปู่ป้าอาวลุง เขียมตังปี้น้อง ยศเฮาบ่สูง ห่มหัวบังมุง บ่กุงคืบสั้น <coughs> ตุ๊กใจ๋เหลือเกิน จ๋นปอไห้ดั้น ใจ๊จ้วยตังวันก็นัก ป๋ายบ่ปอ ลูกน้อยล้อมพัก มาติดปางข้างกีบแอว ก๋านจกจ่ายใจ๊ กิ๋นข้าววิดแสว ไปอยู่ต๋ามแนว ตุ๊กไหลหลังปอ ผัวหลงเมียสาว เมียเก๊านั่งจอ ลำบากยิ่งหนอจาตินี้ ลิขิตสวรรค์ แต่งปั๋นบ่งจี้ สุดตี้อันยิ่งอาย ตุ๊กเข้าวิดคาบ กิ๋นน้ำกั๋นต๋าย ไปยืมก็อาย เขาซ้ำด่าหน้า เหมือนควายสามเขา นงเยาว์น้องลา คนปอเหล้ายาอายล้ำ หน่วยหัวใจ๋ จ้ำเสี้ยงตี้จ้ำ เหมือนเลือดขอดห่อตังใน นอนไห้สะอื้น ใผบ่ฮู้ใผ ผัวนอกใจ๋ไป เอาเมียใหม่นา บ่เอ็นดูต๋า ป้อยเอ็นดูหน้า ลูกไห้ ลูกฮ้องถามมา ป้อจันไปอยู่ตี้ไหน ตางใดเหียนั้น บ่ปิ๊กเข้าบ้านมานอน เมียน้ำต๋าย้อย แปดเจ็ดเสียหมอน น้ำต๋าไหลหอม ค้างฮ้องหูไห้ จะไปเปิ้งใผก็สุดจะได้ ตุ๊กใจ๋ตั๋วนายนาดน้อง กำวอนเมียหลวง ปี้นี้ขอร้องจิ่มเต๊อะ หัวอกแม่ญิงบ่กั๋วต้นงิ้ว คมหนามมีจริง ไต่ขึ้นอย่างลิง เป๋นอิงจะอ้าง ก๋าปากตอง สับต๋าสองข้าง หมาเขี้ยวคมก๋างไหลงับ น้ำต๋าเมียหลวงซ้ำสวงตอบฮับ ฟังกำตี้อู้จะไป ป่อยผัวปี้เต๊อะ ขอปอหันใจ๋ ลุ่มฟ้าเมืองไทย หาไหนก็ได้ ขอปอสงสาร หื้อไวก็ไวเต๊อะ สีน้องไวอี้น้อง จบเต้าอี้เต้านี้ สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเอ๋ย <laughs> น้ำต๋าเมียหลวงครับเนาะ น้ำต๋าเมียหลวง ปัญญาวชิโรครับนะ เปิ้นแต่ง สวดตุ๊เจ้าบุญต้อม เสน่ห์กาหลง <laughs> ฟังกั๋นไปครับเนาะ